ไหนดูซิ
ได้ไหม
ได้
แต่หนูว่ามันต้องเคี่ยวใช่
ให้ข้นให้ข้นกว่านี้ นี่นะ
ใช่
เปิดไปอีกสัก10 นาทีแล้วได้เลยได้
รสชาติได้แล้วเนาะ
ตีนไก่เปื่อยครับ
เฮ้ยอร่อย ชอบเลยแบบนี้ชอบ
เดี๋ยวรอ10 นาทีเข้ามากิน
แต่ถ้าคนไหนชอบเผ็ดนะเพิ่มพริกแกงไปอีกนิดนึงแต่พี่ญาไม่ชอบเผ็ด
แต่หนูว่ามันเผ็ดแล้วนะสำหรับหนูอ่ะหนูว่ามันเผ็ดแล้วเพราะหนูว่าชิมกันแล้ว
พอแล้ว อร่อยแล้วอร่อยแล้วไปเคี่ยวไปอีกสัก10 นาทีได้เลยเนี่ย
อะไรดีครับ
นะคะ
ดูตีนเลยอะ
ดูดตีน
ดูตีนเลยเนี่ยดูดิ ไปเห็นไหมมีแต่คนอยากกินพี่ ขายชุดเท่าไหร่
35
อย่าขายแพงนะขายแพง
ก็ขายเหมือน35แบบ
อย่าขายแพงมากนะ ผักอะผักไม่มีให้เขาเหรอ
มีค่ะเขาไปเอาอยู่
อ๋อ
เขาไปเอาผักชีลาวใบแมงลัก
เดี๋ยวเรามากินกันนี่พี่เอกมานะพ่อแม่ลูกมาขายตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาลูกมาเลี้ยงนี่ด้วยไม่ต้องจ้างคนเลี้ยง เมื่อก่อนเนี้ยต้องจ้างคนเลี้ยงใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจ้างพี่เอกเอาลูกมาขายผักด้วยแล้วก็มานอนอยู่นี่เลย มากินมาเล่นอยู่ตรงนี้เลย
โรงเรียนปิดแล้ว ทุกวันดีครับ เฮ้ยทุกวันดีครับ
มาแย่พี่ตุ๊กขายแล้วเฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรกันดีวะ
เดี๋ยวรอกันรอ
รออยู่ก่อนไอ้อูมันหัวแหลม
ยังมีแรงจับก็ถือว่าโชคดีค่ะ โชคดีที่เรายัง
ร้านเยอะแล้ว
แดงหนังไก่เนี่ย
ทำไม
ขอยืมตังค์200หน่อย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
จะไปตากทันไหมเนี่ย
อ้าว
มันถึงมา200ไปตากอ่ะ
ยอมเลยอะ
ผู้สูงอายุอ่ะเขาจะให้
ซื้อสองใบพอไม่เอาเยอะ
ใช่เขาจะเอาเนี่ยโดยมากจะขายดีสอง
เอออย่าขี้เหนียวนะแดดเยอะ มึงอย่าขี้เหนียวนะ ตากเลยมีปลาเท่าไหร่ก็มาตาก
เอารถเปล่ารถเปล่า รถเปล่าจะไปไหนนะ
จะไปเชียงรายไปตากปลาแล้วไง
เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไป
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ อร่อยจริงๆพี่เอกกาแฟร้านนี้ อร่อยจริงกาแฟร้านเรา35 บาท ขอบอกว่าอร่อย อร่อยเท่ากับ ร้านดังอ่ะอร่อยจริงๆนะเนี่ย
กินแล้วครับอร่อย
อร่อย หอมมากเลยหอมกาแฟ คนไหนมานะไม่กินกาแฟร้านเรานะพลาดนะอร่อย พี่เอกยังยืนรอคิวเลย
แบบนี้นะครับ ให้เอาไส้กรอกเป็นหลัก เพื่อจะไปแจกเด็กนะครับวันนี้รู้ไหมว่าเราสั่งมาเท่าไหร่200 ถุง แบบนี้200 ถุงแล้วผู้ชมนี่เพิ่งยังเช้าอยู่เลยนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ตกใจมากเพราะว่ามาถึงปุ๊บลูกค้ามาแบบสั่งอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เขาจะซื้อไปทำอะไรจะไปถามกัน ผมตกใจเหมือนกันแต่ไปถามพี่ สถานสงเคราะห์ราชาวดีอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรีแล้วก็สถานสงเคราะห์คนตาบอดที่ว่าคนตาบอดอะ
ปากเกร็ด อ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้พี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
จากเมืองทองจ้ะ
เมืองทองธานี
ค่ะ
เมื่อกี้พี่ชิมลูกชิ้นแล้ว
กินแล้ว
ถูกใจใช่ไหมพี่
ค่ะอร่อย
ขอบคุณมากๆเลยวันนี้เราก็ไม่ตกใจเหมือนกันมีคนมาเดินแต่เช้านี้แล้วนี่พี่ได้อะไรไปบ้าง
ได้ขนมครกแล้วก็ขนมถ้วย
ก็คือเอาขนมครกด้วยขนมถ้วยด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือตั้งใจมาที่โกดังพี่ญาคนรุมเนี่ย
ใช่ใช่
เพื่อมาดูของที่มันถูกใจแล้วก็ราคาไม่แรงมากครับเอาไปเลี้ยงเด็กวันนี้จัดไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะ
เบ็ดเสร็จหมดไป
4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาเลือกสินค้าในโกดังพี่ญาคนรุมไปขายไปขายไปเลี้ยงเด็กไม่ไปขาย
ค่ะ มาสองรอบแล้วรอบที่แล้วมาเอาขนมขนมอะไรนะขนมที่ละ10 บาทอะ
อ๋อเค้กหน้านิ่ม
เค้กใช่ค่ะ
ผมจำพี่เราได้
รอบที่แล้วก็มาเอาไปเลี้ยงแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ก็พูดง่ายว่าตั้งใจมาหาของที่นี่เพื่อไปเลี้ยงเด็กแล้วก็เอาไปแจกนะครับ
จ้ะ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยพี่
จ้า
พอดีพี่ยาแกติดถ่ายคลิปอยู่นะครับเลยผมเลยมาดำเนินรายการแก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จะเป็น คนต่อไปหรือใครต่อไปที่จะเข้ามาในโกดังพี่ญาคนรุมเพื่อที่จะมาเอาสินค้าราคาไม่แรงเนี่ยไปเลี้ยงนะรีบมาได้เลยที่นี่มีของถูกของอร่อยนะครับให้ผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้ได้เอาไปต่อยอดได้เอาไปเลี้ยงเด็กได้เอาไป อะไร แล้วทำทานให้ทานแจกโรงทานออกโรงทานต่อไปครับก็ยังไงวันนี้ผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะพี่ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปแจกลองมาเดินที่โกดังพี่ญาคนรุมดูนะเราจะมีของให้เลือกมากมายลองเดินชิมดูก่อนถูกใจร้านไหนก็อุดหนุนร้านนั้นไปได้เลยนะเหมาไปได้เลยก็เหมาไปทั้งร้านก็ได้นะแม่ค้าชอบ ให้เหมานะมากันได้เลยนะครับขอบคุณครับ
พี่วางนี่เลยนะคะ จิ้มไปเลยหรือย่างจิ้มคะ
เนี่ยก็เดินดูทุกอย่าง
5 บาททุกไม้เลยค่ะ
นี่เราตักน้ำจิ้มไปให้ต่างหากแล้วให้เป็นขวดไปเอง ตั้งจิ้ม
หมู60 บาท
เราจะจัดเป็นชุดละ2 ไม้นะครับก็คือมีไส้กรอกปนหมูเข้าไป พอลูกค้าบอกว่าต้องการแบบนี้นะเพื่อให้เด็กได้กินทั้งหมูและได้กินทั้งไส้กรอกนะเน้นไส้กรอกแดงเป็นหลัก
5 บาททุกไม้เลยค่ะ ได้
ได้ครับ
ไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะพี่จ๋าต่อแถวด้วย น้ำอะไรดีจ้าเย็นๆเลยจ้า
อันนี้เหมือนกัน
อันไหน
อันนี้เป็นเอ็นจ้ะ
ข้างหลังเป็นเอ็นจ้ะ
อันนี้
เป็นธรรมดาเป็นหมูธรรมดา30 5 บาทเข้ามาเลยค่ะ น้ำเป็นชีสจ้ะ40ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสแกน
โอเคพี่สแกน
เอาอะไรไหมคะ หอยแครงลวกค่ะ
แยกน้ำจิ้ม
จ้าไม่ขายจ้า เขาก็ถามว่าขายอะไรหนูบอกขาย
ขอบคุณค่ะ
เชื่อยัง บอกแล้วที่ตรงนี้มันดี
เชื่ออาจารย์แล้วครับ
อย่าให้ต้องพูดใช่ไหมพี่ยา
พี่ยาบอกว่าย้ายมาอยู่ตรงนี้มันดี ย้ายมาปุ๊บคนมาเหมาเท่าไหร่
400 ไม้ครับพี่ยา
400 ไม้ นี่พี่ยาหาที่ให้เองเลยนะ บอกแล้วว่าที่มันดีตรงเนี้ยใครมาขายตรงนี้ก็รวยตายแล้วพี่เอก
วันนี้มา
พี่เอก
มีคนมาเหมาลูกชิ้นเหรอครับ
ครับพี่ยา
มาแบบงงก็พบพี่ยาย้ายที่เขามาอยู่ตรงเนี้ย พี่ยาเอาหักเลยนะไม่ได้ขายแล้วเลย
ถ่ายคลิปสักหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ไม่ได้ถ่ายแล้ว
นี่พี่ยาไปส่งที่รถครับ
ไปเดี๋ยวเราไปส่งกันที่รถ400 ไม้ไหนเจ้าของอยู่ไหนเจ้าของ
ค่ะ ทำไม
มาสัมภาษณ์เจ้าของหน่อย ทำไมถึงมาเหมาลูกชิ้นร้านที่เป็นอีก อร่อยค่ะ เคยมากินแล้วเหรอกินดี
ไม่แก่
เชื่อยัง
เชื่อครับพี่ยา
นั่นเห็นไหมไม่เชื่ออาจารย์ ไปเดี๋ยวด้วยรวยด้วย ใจบุญด้วย
เคยมาแล้วรอบนึงค่ะพี่ยามาเหมาเอาเค้กไปแจกรอบที่แล้ว 700 ชิ้น
นี่เห็นไหม คนที่มาตรงเนี้ยคือคนใจบุญนะ
ครับ
คนที่มาตรงเนี้ยคือคนใจดีและคนใจบุญส่วนมากเขาจะมาเหมาพวกขนมหรือว่ามาเหมาพวกเค้กพวกลูกชิ้นเนี่ยไปทำบุญนะคือตรงเนี้ยเป็นจุดศูนย์รวมของคนใจบุญจริงไหมพี่เอกเชื่อยัง
ครับ จริงครับเชื่อครับ
คนไหนอยากซื้อไปทำบุญหรืออยากซื้อไปเลี้ยงเด็ก หรืออยากซื้อไป ช่วยคนลำบากหรืออะไรเนี่ยมาโรงงานเราได้นะตรงเนี้ยเป็นที่ที่แบบว่าจุดศูนย์รวมของคนใจบุญ
มาเลือกเอาเลยครับ
เลือกเอาเลยและมัน
เลือกเอาเลยนี่
นี่
มีแต่ของถูกและดีไง
โอ้โห
ไม่ใช่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับเขาสร้างหลายร้านเลยครับ
ครับ
ใช่เขาสั่งหลาย
อ๋อก็สั่งหลายร้าน
ใช่ครับ
ร้านเลยนะ
โอ้ครับผม
วันนี้เหมาหมดไปเท่าไหร่ลูก
ใจดีมากใจดีมาก
จะไปดูที่ท้ายรถครับ
ครับ
4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทนะไม่ใช่ร้านนี้ร้านเดียว
ไม่ใช่ไปขนมโคขนมโคกแล้วก็ขนมถ้วยด้วย
ไม่ใช่ร้านเดียวด้วย
ขนมถ้วยด้วยมาเหมาไปหมดเลย
ครับผม
ขอบคุณมาก
เนี่ยครับใคร
ค่ะ
ขอบคุณนะ
อยากเลี้ยงคนมาได้เลยครับที่นี่
คนไหนอยากเลี้ยงอยากมี
ครับ
ของถูกและอร่อยคนลุมได้เลยนะ
ครับ
วันอังคารถึงวันอาทิตย์
ครับ
นะ
วันอังคารวันอาทิตย์มาได้
แล้ววันที่1 เมษาเราเริ่มเปิด